สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆผู้ที่รักบอนสีทุกท่านนะคะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะที่เข้ามารับชมช่องป้าแต้ story นะคะ วันนี้นะคะจะพาเพื่อนๆนะคะ มารู้จักบอนสีที่มีชื่อว่านะคะบอนสีมนต์สวรรค์นะคะ ซึ่งบอนสีมนต์สวรรค์นะคะ จะมีความคล้ายกับบอนสีดาวเหนือนะคะ แล้วก็บอนสีพริกกับเกลือนะคะ ลักษณะใบเขาค่อนข้างจะคล้ายกันนะคะเพื่อนๆนะคะ แต่ก็มีข้อแตกต่างกันอยู่นะคะเพื่อนๆ ถ้าเราเอาเขามาเปรียบเทียบกันทีละกระถางนะคะ เดี๋ยวเรามารู้จัก ลักษณะใบนะคะ แล้วก็ จุด นะคะ จุดต่างๆของบอนสีมนต์สวรรค์นะคะ นี่นะคะบอนสีมนต์สวรรค์นะคะ เขาจะเป็นลักษณะบอนใบกลมนะคะ มีปลายใบที่แหลมนิดหน่อยนะคะเพื่อนๆนะคะ แล้วก็จะมีหูที่กว้างนะคะ แต่ไม่สูงมากนักนะคะ เห็นไหมคะ รอยหยักระหว่างหูนะคะ ยังหยักไม่ถึงสะดือนะคะ สะดือของเขาจะอยู่ตรงนี้นะคะ สะดือจะออกเป็นสี แดงนะคะ แดงออก ม่วงเข้มนะคะเพื่อนๆนะคะ รอยหยักระหว่างหูตรงนี้นะคะ ก็จะมีขอบสีแดงนะคะ แล้วก็จะมีเส้นสีแดงนะคะ โยงมาที่สะดือนะคะเพื่อนๆนะคะ บอนสีมนต์สวรรค์นั้นนะคะ จะเป็นบอนที่มีความสวยนะคะ แล้วก็ราคาค่อนข้างแรงค่ะเพื่อนๆนะคะ ซึ่งฟอร์มกอนี้นะคะป้าแต้ได้เลี้ยงมาสักพักแล้วนะคะ ป้าแต้ได้สั่งซื้อมา ไซส์ประมาณ เบบีนะคะ เกือบจะเป็นเด็กนะคะ แต่ยังไม่ถึงกับวัยรุ่นนะคะ ตอนนี้เริ่มจะเป็นวัยรุ่นแล้วนะคะ แต่ยังไม่เป็นผู้ใหญ่ ยังไม่โตเป็นผู้ใหญ่นะคะเพื่อนๆนะคะ ลักษณะของบอนสี มนต์สวรรค์นะคะ จะมี ใบที่มีสีเขียวนะคะ พื้นใบมีสีเขียวนะคะ แล้วก็จะเริ่มกัดสีนะคะ เป็นสี เปลือกมังคุดนะคะ เพื่อนๆ น้ำตาลออกเปลือกมังคุดนะคะ เห็นไหมคะ แล้วก็จะมีจุดแต้มนะคะ เป็นเม็ดสีแดงนะคะ และก็เม็ดสีขาวนะคะ สลับกันไปนะคะ แต่ว่าเม็ดสีแดงนะคะ จะใหญ่กว่าเม็ดสีขาวหน่อยนะคะ เพื่อนๆ เห็นไหมคะ จะเป็นบอน ที่กัดสีเป็นสีน้ำตาลเปลือกมังคุดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูใบใหม่ที่เพิ่งจะคลี่ออกมานะคะเพื่อนๆนี่ค่ะเห็นไหมคะ ใบใหม่เขาก็จะกัดสีน้ำตาลนะคะออกเปลือกมังคุดนะคะ สีเด่นชัดมากเลยนะคะเห็นไหมคะเขาจะเริ่มกัดจากขอบใบนะคะ และตรงกลางใบนั้นก็จะเป็นสีเขียวนะคะ เพียงเล็กน้อยนะคะ สะดือก็เป็นสีแดงนะคะ เป็นใบใหม่อยู่นะคะสะดือก็เลยยังเป็นแดงสดนะคะถ้าอันไหนเป็น ใบเก่าแล้วนะคะสะดือเขาจะออกเป็นสีแดงออกเข้มนะคะเข้มเปลือกมังคุดนะคะเพื่อนๆนะคะ ใบใหม่นี่ คลี่ออกมาแล้วสวยงามมากเลยนะคะสำหรับบอนสีมนต์สวรรค์นะคะ ซึ่งบอนสีนะคะแต่ละ ชนิดแต่ละชื่อนะคะส่วนมากแล้วนะคะใบที่เขา แทงหลอดขึ้นมาใหม่นะคะจะสวยกว่าใบเดิม กว่าใบแรกๆทั้งนั้นนะคะเพื่อนๆนะคะ นี่พวกนี้คือใบแรกๆนะคะจะมีความเป็นสีเขียวนะคะมากกว่า สีน้ำตาลนะคะเพื่อนๆนะคะ ลักษณะสีของลำต้นนะคะ ถ้าเป็นลำต้นที่ค่อนข้างมีอายุและแก่นะคะก็จะออกเป็นสีดำนะคะเพื่อนๆนะคะ แต่ถ้าอันไหนที่เป็น ลำต้นที่เพิ่ง แทงหลอดออกมานะคะก็จะเป็นสีน้ำตาลนะคะมีจุดเสี้ยนเล็กๆนะคะเพื่อนๆนะคะ แล้วก็จะมีลำต้นที่เก่าแล้วนะคะเห็นไหมคะ ที่ออกมาใบแรกๆนะคะก้านแรกๆก็จะเป็นสีเขียวบ้างนะคะมีจุดเสี้ยนเล็กๆเหมือนกันนะคะเพื่อนๆนะคะ ลักษณะหลังใบของเขานะคะก็ ประมาณนี้ค่ะ นะคะ ซึ่งบอนสีมนต์สวรรค์นี้นะคะเพื่อนๆมีความสวยงามนะคะ เหมือนต้องมนต์สวรรค์เลยนะคะ ชื่อเขานะคะ ก็เป็นอะไรที่ดีนะคะ ราคาก็ค่อนข้างแรงนะคะเป็นบอนเทพตัวหนึ่งเหมือนกันนะคะ ชื่อก็บ่งบอกแล้วนะคะ ว่าราคาแรงหรือไม่แรงนะคะเพื่อนๆนะคะสำหรับบอนสีมนต์สวรรค์นะคะ ซึ่งนะคะป้าแต้ก็อาศัยนะคะ ซื้อฟอร์มกอเล็กๆนะคะใบเล็กๆนะคะไซส์ baby บ้างนะคะไซส์เด็กบ้างนะคะมาเลี้ยงเอานะคะเพื่อนๆนะคะเพราะว่าถ้าเราจะไป ซื้อฟอร์มกอที่ใหญ่นะคะ ก็คงจะเกินกำลังนะคะ เกินกำลังที่เราจะจับต้องได้นะคะเพื่อนๆนะคะ อันนี้ป้าแต้ก็ได้เลี้ยงมาตั้งแต่เขาเล็กๆนะคะ ก็เป็นเวลาสัก 2 เดือนได้แล้วนะคะเพื่อนๆนะคะ ตั้งแต่ป้าแต้ได้เข้ามานะคะ ก็เลี้ยงเขาอย่างดีค่ะ มาแรกๆป้าแต้ก็จะอบเขานะคะ ขังเดี่ยวเลยค่ะนะคะพอเขาเริ่มแข็งแรงนะคะป้าแต้ก็เลี้ยงเขานอกตู้นะคะ นอกเตาอบตู้อบนะคะเพื่อนๆนะคะ เพราะว่าเขาจะได้เจอแสงบ้างอะไรบ้างนะคะจะได้มีความแข็งแรงนะคะเพื่อนๆนะคะ ถ้าบอนสีที่อยู่ในตู้อบหรือว่าที่เราขังเดี่ยวเขานานเกินไปนะคะ ก็จะทำให้เขานะคะไม่ค่อยแข็งแรงนะคะ จะมีลำต้นที่อ่อนแอนะคะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นเมื่อเขาเริ่มใหญ่ เริ่มแข็งแรงแล้ว เริ่มโตแล้วนะคะ เราก็ต้องเอาเขาออกมาเลี้ยงนอกตู้บ้างนะคะ เพื่อนๆ จะได้ปรับตัวนะคะ เข้ากับภาวะอากาศข้างนอกบ้างนะคะ เจอแสงบ้างนะคะ เจอลมเจอฝนบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะทำให้เขาแข็งแรงนะคะเพื่อนๆนะคะสำหรับบอนสีมนต์สวรรค์นี้นะคะ ก็อยากแนะนำเพื่อนๆนะคะ ผู้ที่รักบอนสีทุกท่านนะคะ มีโอกาสนะคะก็หาเก็บหาสะสมนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็ราคานะคะ ค่อนข้างที่จะจับต้องได้แล้วนะคะสำหรับฟอร์มกอเด็กๆนะคะ ที่ไม่โตมากนักนะคะเพื่อนๆนะคะ เป็นบอนสีที่สวยงามนะคะ สวยงามมากๆนะคะ เพราะว่าในหนึ่งใบก็จะมีหลายสีนะคะ สวยงามจริงๆค่ะนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็พาเพื่อนๆนะคะ มารู้จักบอนสีนะคะ ที่มีชื่อว่ามนต์สวรรค์นะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ คงจะให้ความรู้และข้อสังเกตกับเพื่อนๆผู้ที่รักบอนสีทุกท่านนะคะที่ยังไม่รู้จักบอนสีที่มีชื่อว่ามนต์สวรรค์นะคะเพื่อนๆนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ก่อนจากลากันไปนะคะ ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามช่องป้าแต้ story ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปนะคะ ได้มีกำลังใจนะคะทำคลิปมาให้เพื่อนๆนะคะ ได้รับชมกันอีกนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ